องค์นี้ไม่แท้ นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเข้ากล้องได้ไหม
ได้ไหม
ได้นะอ่ะ เนี่ย เป็นพระหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนี่เยอะมากไม่ต้องห่วงคนใต้แน่นอนเลยพี่เป็นคนใต้ปะ
คนใต้
คนจังหวัดไหน
เป็นคนสงขลา
สงขลาอำเภออะไร
อาอยู่หาดใหญ่
อยู่หาดใหญ่ด้วยเหรอ
ประตูชัย
ประตูชัย ประตูชัยอยู่ตรงไหนอ่ะ
สุวรรณมณีนามสกุลอยู่จิงโกประตูชัย
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในอำเภอเขาเรียกอะไรอำเภอหาดใหญ่ไม่ใช่ไหม เมืองไม่ไม่ได้อยู่ในเมืองหาดใหญ่
คือเป็นญาติพี่น้องกันแล้วแหละอยู่แล้วแหละ
อ๋อเพราะเพราะ
คือพ่อเป็นคนพ่อเป็นคนสงขลาแม่เป็นคนสุราษฎร์
อ๋อเพราะว่าผมชอบไปหาดใหญ่สมัยก่อนผมมีลูกน้องตอนนี้ยังอยู่ที่หาดใหญ่คนนึงที่ที่สงขลา
อันนี้ผมสงสัยไงเพราะว่าตอนแม่เสียแม่แกแบ่งมาให้กับสร้อยผมไม่รู้ว่าของแท้ของปลอมก็เลย
เอานี่เป็นไง
เออ
นี่ขนาด คนใต้แท้ๆคุณแม่แบ่งไว้ให้ตอนคุณแม่เสียไปแล้วเอาใหม่ก่อนจะก่อนจะเสียมอบไปให้ก่อน
ได้ คือคือตอนนั้นพ่อเสียตอนพ่อเสียแล้วก็พ่อเขาเอาสมเด็จศิรดาให้พี่สาวไป
อ่า
แล้วคราวนี้ผมบวชให้
อ่าฮะ
บวชให้พ่อเจ็ดพรรษา
อ่า
แล้วคราวนี้
กี่พรรษานะบวชกี่พรรษานะ
บวชเจ็ดพรรษา
เจ็ดพรรษา
แล้วก็ศึกมาดูแลแม่เพราะแม่ป่วย
เอามาศึกดูแลแม่
แล้วที่ศึกมาได้หนึ่งพรรษาพอดีศึกมาได้ปีหนึ่งพอดีนี่ก็จะไปบวชต่อละก็เลยมาดูพระก่อนว่าแท้ไม่แท้
โอ้หมายถึงว่าคุณพ่อเสียก็เลยบวชให้คุณพ่อเจ็ดปี แล้วก็พอแม่ไม่สบายก็เลยมาอยู่กับคุณแม่
แต่การจะเจอแม่ผู้เสียไปวันที่สิบมิถุนายนนี่
เพิ่ง อ๋อแม่เพิ่งเสียองค์นี้อยู่ในอยู่ที่บ้าน
ใช่
กับคุณแม่
แม่แม่ให้มาแม่ให้ก่อนเสีย
โอ้โห แล้วผมบอกว่าไม่แท้พี่รับได้เหรอ
ไม่เป็นไรผมไม่
ไม่เป็นไรนะ
ไม่รู้เรื่อง
เชื่อไหมว่าคนแบบนี้หายาก
เพราะว่า
คนแบบไอ้วันดีวันดีครับ
ผมตั้งใจจะบวชอยู่แล้วผมแค่มาดูนะผมสงสัยเลย
โอ้โหนี่นี่พูดขนลุกเลยเห็นไหมผมขนลุกเลยพูดตรงนะ คนที่รับได้เรื่องความจริงเนี่ย หายากนะ ไอ้ที่ต้องบอกกับพี่พี่โทษนะพี่อายุเท่าไหร่ครับ
ผมสี่สิบแล้ว
สี่สิบนะครับพี่ท่านนี้อายุสี่สิบผมบอกว่าไม่แท้พี่เขาบอกโอเคเข้าใจรับได้เขาไม่โกรธเลย เขาไม่โกรธเลยเขาเขาบอกเขารับได้ทั้งทั้งที่พระองค์นี้อยู่กับแม่ใช่ไหมฮะ อยู่ที่บ้าน
คือปกติพระเครื่องผมไม่เคยเล่นไง
ไม่เคยเล่นอ่ะพี่ไม่เคยเล่นแต่พระอันนี้อยู่ที่บ้านเป็นของคุณแม่ คิดดูกันคุณแม่เพิ่งเสียก็เลยเอาพระมาดูว่าเห็นมีพระองค์หนึ่งก็เลยมาให้ดูว่าแท้หรือไม่แท้นะพอผมบอกไม่แท้พี่บอกโอเคครับเข้าใจครับ หายากนะ ต้องบอกว่าการที่พูดคำว่าไม่แท้กับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องพระหรือไม่รู้เรื่องพระเลยเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อน นะครับแต่ผมเชื่อว่าผมพูดไปแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาจะฟังผม นะแล้วพี่เขาฟังจริงๆเนี่ยหน้าแล้วผมเห็นหน้าพี่เขาผมรู้เลยพี่เขาเป็นคนใต้เพราะหน้าเขาคมมากเลยอยากออกกล้องไหม ออกกล้องได้ไหมออกกล้องได้อ่าเห็นหน้าพี่หน่อยอ่าหันหันหน้ากล้องไปหาพี่เขาหน่อยนี่ถือว่าเป็นคนหนึ่งต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ได้ว่าเป็นพี่นะแต่เป็นสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารคือพี่เป็นคนที่ยอมรับความจริงได้ ทั้งทั้งที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ให้มามอบให้มาแล้วไม่โกรธ แต่เข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงอันนี้ต้องบอกกันว่าหายากมากๆนะไม่ใช่อยู่ๆคนทั่วไปหรือคนที่มีพระจะเข้าใจได้นะยกเว้นคนที่เข้าใจโลกอ่ะอันนี้คือพี่จะไปบวชต่อเหรอ
ก็ก็เดี๋ยวครบทำบุญร้อยวันครบอ่ะครบทำบุญร้อยวันเสร็จก็จะบวชเลย
จะบวชต่ออีกเหรอโอ้อนุโมทนาครับพี่โอ้ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ จะยอมรับได้ว่าไปบอกพระเขาปลอมอ่ะและยิ่งมีเรื่องราวเรื่องที่คุณแม่มอบให้ตอนที่แบบเหมือนพี่เขาละ ศึกมาเจ็ดบวชมาเจ็ดปีแล้วศึกมามาเจอกับคุณแม่ มามาคอยดูแลคุณแม่แล้วจนคุณแม่เสียแล้วก็มีพระองค์นี้องค์องค์หนึ่งนะที่ฝากเก็บไว้ให้ นะครับสุดท้ายไม่แท้เขาก็ไม่โกรธอันนี้หายากนะเนี่ยนี่คือความจริงต้องบอกว่า เจอคนแบบนี้ ยากมากคนที่รับความจริงได้ยากมากยังไงพี่ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยเฮ้ยเอาพระให้เขาสักองค์หนึ่งนี่มีพระไหม นี่ผมเอาพระให้พี่องค์หนึ่งพระรุ่นที่ผมสร้างเอง อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ที่ระลึกใช่ไหม
ให้เป็นที่ระลึกเฉยๆไว้เผื่อเจอกันทักทายเฮ้ยหยิบมามีนะยืมใครก่อนก็ได้ขอใครก่อนก็ได้ องค์นี้เป็นพระที่ไม่เล่นกันครับยังไม่มีราคาของใครของเด็กเหรอ ตอนนี้มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนน้องมาจากไหน ฮะ ฮะ
บ้านเรือทอ
น้องมาจากบ้านเอื้ออาทรเหรอ อ๋ออยู่ในแฟลตบ้านเอื้ออาทรอ้าวแล้วทำไมถึงมีพระ
จะเอามาจากไหน
เออไปเอามาจากไหนลูก แม่ให้มาเออให้พี่ อ๋อแล้วเป็นเซียนพระด้วยเหรอ แล้วทำไมถึงเอาพระมาให้ดูอ่ะหนูอายุเท่าไหร่ สิบขวบกับสิบเอ็ดขวบเป็นพี่น้องกันเหรอ เป็นเพื่อนกันแล้วอยากเป็นเซียนพระเหรอ หรืออยากทำอะไรนี่น้องมาทำนี่ตั้งใจเอาพระมาให้ดูเพราะอะไร ไม่รู้ครับอ้าวกูงงแล้วเอาใหม่เอาใหม่น้องตั้งใจเอาพระมาให้ดูเพราะอะไรจะมาปล่อย ถ้าปล่อยได้จะปล่อยถูกไหม แล้วคราวนี้ปล่อยไม่ได้เป็นพระที่เขาไม่เล่นกันอ่ะจะโกรธใครโกรธพี่อ้วนคนนี้ไหม ไม่โกรธนะให้โกรธใครโกรธพี่ใช่ไหม ไม่โกรธเหรอโกรธไหม แล้วทำไมถึงชอบพระเหรอ ชอบพระเหรอ อ่ะเดี๋ยวฮะอยากออกกล้องไหม ให้เพื่อนแซวหน่อยไหม ไม่ออกเหรอออกหน่อยไหมแต่เมื่อกี้ออกเฉียวๆไปแล้วนะ ออกไหมอยากไปเล่าให้แม่ฟังไหมเดี๋ยวพี่ให้พระสององค์อ่ะออกกล้องเดี๋ยวพี่ให้พระสององค์คนละองค์เอาไหมเอาเอาเลยนะออกกล้องเลยโอ้โหทำไมทำไมเปลี่ยนใจง่ายจังเลยเนี่ย โอเคนะครับนี่น้องสองคน หนูอยากอยากเป็นเซียนพระเหรอ อยากเป็นเซียนพระเหรอเพราะอะไรถึงอยากเป็นเซียนพระ อ้าวไม่รู้ครับโอเค อ่าไม่เป็นไรถือว่าต้องบอกก่อนว่านี่ปิดเทอมเหรอช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมอ๋อปิดเทอมโอเคดีแล้ว อย่างน้อยเราศึกษาสิ่งที่เราชอบในวันนี้มัน search หาข้อมูลได้ในอากู แต่สมัยตอนที่พี่เล่นพระเนี่ยพี่ต้องเดินรู้ต้องเดินเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีอากูเปิดคอย search หาข้อมูลไม่มีทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองถูกแล้ววันนี้ที่เอาค่อยอย่างน้อยนะตอนเด็กๆต้องบอกว่าถ้าผมไม่เล่นพระผมติดยาไปแล้วนะครับแต่บังเอิญว่าผมอ่ะเลือกช่องทางและเส้นทางที่ถูกต้องมาเล่นพระจึงทำให้ผมอ่ะไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับทั้งที่เพื่อนผมเนี่ย เนี่ยเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ยไอ้อ้วนไอ้โจ้เนี่ย ก็ไปบำบัดกี่ครั้ง อ่ะมึงมาเข้ากล้องมึงเล่าความจริงหน่อยไม่เป็นไรหรอกมึงไม่ต้องอายหรอกมึงมึงเล่าเหอะมามาอ่ะนี่นี่เป็นเพื่อนผมสมัยเรียนอ่ะมึงมาดิมาเวลาทำประโยชน์นี่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์เลยมึงนี่ นะครับนี่ผมจะเล่าผมไม่ได้เผาเพื่อนนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือนี่มันเป็นเพื่อนผมสมัยเรียนมหนึ่ง นะครับมึงไปบำบัดกี่รอบ
รอบเดียว
อุ้ยทำไมรอบเดียววะ
รอบเดียว
อ๋อโดนจับได้รอบเดียว
คือถ้าเราหลงหลงผิดไปแล้วอ่ะถ้าเรากลับตัวสังคมให้อภัย
อ่า อืม อ่าสังคมให้อภัยนี่ก็คือหนึ่งในคนที่ เกือบแล้ว เกือบติดคุกด้วย <laughs> โอเคไม่เป็นไรอยากจะบอกให้ฟังเฉยๆว่านี่เป็นเพื่อนสมัยเรียนผมมหนึ่งมสองมสาม เขาเลือกเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งแต่ผมเลือกเส้นทางของการเป็นเซียนพระมันก็เลยหลบเลี่ยงการที่จะเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดทำให้ผมเรียนรู้ที่จะศึกษาเรื่องพระเครื่องเนี่ยมหนึ่ง
คือเพื่อนนี่เป็นบุหรี่
มสองนะ นะเอาเป็นว่า ถ้าน้องตั้งใจเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าน้องก็สำเร็จได้อ่ะพี่ให้พระคนละองค์แหมตอนแรกบอกไม่ออกกล้องพอให้พระออกกล้องเลยโอเค แต่ดีแล้วเก็บไว้ นะก็
เอ้ยอ้าวนี่นี่ทักไปด้วยเหรอ
มาสี่รอบ แล้วจะได้สักรอบไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวน้องแกะมาได้ทองคำทำไงน้องแกะดูก่อนดิ เดี๋ยวแกะมาได้ทองได้ทองคำได้เช่าน้องแสน
ผมลงไปซื้อข้างล่างชั้นสองชั้นสองร้อย
โอ้โหมึงนี่ดักดักน้องเขาอีกไป
น้องบอกได้ตังค์เติม A-Cash
อันนี้เป็นพระแท้แต่ยังไม่เล่นกัน
ได้ตังค์เติม A-Cash แล้ว
ไปทำอะไรนะ
A-Cash
A cat คืออะไรวะ
เติมเกมเติม เกม
A cat คืออะไรวะ
สมัยก่อนไงเกมเติมเติมเติม
เติมเกมโอ้โหไม่รู้จักว่ะ
เอเอเติมทูเติมทู
นะ
เป็นพิเศษได้
เป็นอะไรนะครับ ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นะผมอยู่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะฮะร้านบอยท่าพระจันทร์นะครับใครมีของที่คิดว่าอยากจะแบ่งปันให้ผมนะครับหรือเป็นของที่คิดว่าเอ้ยเรามันเป็นมันไม่เป็นประโยชน์กับเราแล้วแต่เผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ชอบนะครับมาแบ่งปันให้ผมได้ พระเครื่องพระบูชาของเก่ากระเพาะปลาเก่าเนี่ยบางคนเห็นว่าไม่มีค่าแล้วก็เห็นว่าแบบเอ้ยไม่ชอบแล้วไม่อยากสะสมแล้ว ส่งมาหาผมได้หรืออยากจะมาขายให้ผมเนี่ยมาได้เลยพันทิพย์งามวงวานชั้นสาม
คนนี้พิมพ์ คนนี้พิมพ์มา
นะ
บอยใจเย็นๆนะ
ใครนะ
<laughs> มีคนพิมพ์บอยใจเย็นๆนะ
บอยใจเย็นๆนะ เอาเป็นว่านะครับบอย
อันนี้เน้นเน้น
คือผมองค์นี้เป็นองค์ที่เน้นพิเศษใช่ไหมอยากให้แท้ใช่ไหม ผมก็อยากให้แท้เหมือนกัน สโลแกนของผมนะ
บอยใจเย็นๆนะ
ผมไม่เคยอยากให้พระพี่เก๊เลย คนเอาพระให้ผมดูเนี่ย ผมไม่อยากให้เก๊แม้แต่คนเดียวเพราะถ้าเก๊พี่ไม่ได้เงินผมก็ไม่ได้เงินถ้าพระพี่แท้พี่ได้เงินผมก็ได้เงินเพราะอะไรถึงอยากให้แท้หนึ่งถ้าแท้ผมเช่าพี่ได้พี่ได้เงิน ผมเอาไปปล่อยได้ผมก็ได้เงินฉะนั้นมันจะวินวินแต่ถ้าพระพี่เก๊พี่ก็ไม่ได้เงินผมก็ไม่ได้เงินพี่เสียเวลาผมก็เสียเวลาฉะนั้นพระทุกองค์ที่มาหาผมผมอยากให้แท้นะครับพี่จะต้องเข้าใจผมถ้าวันนี้ผมส่องพระพี่ไปปลอม พี่จะโกรธผมไหม เอาไม่โกรธนะโอเคเดี๋ยวผมจะพูดเลยนะผมพูดกับกล้องได้นะว่าพี่ไม่โกรธผมนะผมดูนะ อ่ะ องค์นี้ไม่แท้เพราะเหรียญมันบวม นะครับแม้ว่าจะอยู่ในเลี่ยมแล้วก็จะดูได้ว่าบวมหนึ่งบวมสองไม่คมชัดสามรายละเอียดมันมีขี้กากบนพื้นเหรียญทั้งหมดอันนี้คือพระปลอมแต่ทองแท้ทองขายได้หลายพันเป็นหมื่นหรือเปล่าไม่รู้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะ เดี๋ยวดูอย่างอื่นให้ต่อนะครับ พระพี่ส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้มีเก๊บ้างองค์ที่มีราคา นะครับแต่องค์ที่แท้ ไม่ใช่แบบที่วงการนิยมซื้อขาย นะวัดปากน้ำก็ไม่แท้ พ่อเงินก็ไม่แท้ หลวงปู่ทวดองค์นี้ก็ไม่แท้ขุนแผนก็ไม่แท้ ตอนนี้ไม่ได้เลยสักองค์เดียวมีองค์หลวงพ่อเดิมทองขายได้น่าจะหลายๆพันจนถึงหมื่นทองนะเฉพาะกรอบนะพระขายไม่ได้พระปลอม อ่าอันนี้ชัดเจนนะครับ ผมจะเป็นคนชัดเจนเวลาดูพระยกเว้นนะครับ เจอผู้ใหญ่ที่เอาพระให้ดูอย่างพี่คนเมื่อกี้อ่าพี่ผู้การนะครับถ้าไปบอกเก๊นะครับก็ต้องดูอาการคู่ต่อสู้ด้วยนะครับเพราะคู่ต่อสู้เขาไม่โกรธแต่พูดได้ <laughs> แต่คู่ต่อสู้โกรธนี่ไม่ได้ เราต้องดูอาการด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปพูดพระพี่เก๊เอาทีนี้จะมีเรื่องเลยเพราะยิ่งเขาเป็นนายตำรวจใหญ่ด้วย <laughs> พูดไม่ได้นะ อ้าวนิวอย่าสวดนะนิวดูตามดูอย่างเดียวถ้าดูจะซื้อก็ซื้อนะอย่าสวดนะ ไม่กล้าพูด <laughs> เออปวดคอ นะครับปวดคอเพราะว่า มันมันเหมือนกับว่าเราต้องเช็คแอปเขียวตลอดนะนะครับแล้วมันต้องใช้เวลาใช้สมาธิในการดูเช็คเขียวฮะ
ไม่ได้เช็คนะสองวัน
กูเช็คเมื่อเช้าไปสองสามพันคน
แล้วเมื่อวันนั้นตอนตอน
เมื่อเช้ามีเจ็ดพันกว่าคน
พันเมื่อเมื่อคืนหกพันใช่ไหม
เมื่อเช้านี้เจ็ดพันกว่าคนถึงตอนนี้แล้วเมื่อเช้าเช็คไปเกือบสามพันคนตอนนี้มีอยู่อีกหกพันห้าร้อยคน เนี่ย
มีกระเพาะปลาอยู่คนที่สามร้อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ต้องดูให้หมดฮะ
หกพันห้า
หกตอนนี้มี หกพันห้าร้อย คนที่ส่งเอาแล้วมีเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์แล้วมาแล้วเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ เอาแล้วนี่เหรียญเลื่อนมาอีกแล้วนะครับ ถ้าผมจะบอกให้ว่าเดี๋ยวจะแท้หรือเก๊เดี๋ยวผมดูให้นะ ถ้าแท้ขายกี่บาท ถ้าแท้ห้าแสนได้ไหม ได้นะห้าแสนนะ โอเคขอให้แท้ อ่าองค์นี้นะครับเท่าที่ส่องกล้องดูปุ๊บ องค์นี้ไม่แท้ เนื่องจากมีการถอดพิมพ์ที่ขอบข้างมันเป็นขอบซ้อนของการถอดพิมพ์นะครับพื้นผิวมีขี้กากนะครับรูเจาะเน่านะครับแล้วก็ขอบข้างด้านหลังเป็นพระในลักษณะของการถอดพิมพ์เอาไปถุงพลาสติกเป็นอะไรวะ องค์นี้ไม่แท้นะพี่
คนดูห้าพันเนี่ยนะช่องเมื่อกี้ห้าพันห้าอยู่ ช่องฟ้านี่
ลองแชร์แชร์ไปช่องส่วนตัวกูยังอ่ะ
เริ่มแพ้แต่แรก
แชร์ไปแล้วใช่ไหมและ บี ที ซี อ่ะ
แพ้หมดแล้ว
อันนี้ยังไม่เอา
ไอ้ช่องแดงสองพันห้า
ยังไม่ได้ตังค์นะพี่นะฮะ
ช่องแดงสองพันห้า
ช่องแดงนะครับนะนี่คือช่องทั้งหมดของผมนะครับเนี่ยพี่เขาไม่ได้ตังค์ละ
หมื่นห้า ตอนนี้คนดูสองหมื่นสอง